พี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูลาบเทา ต้มกระปูเรียบร้อย ได้กบมาตัวหนึ่งถือกรอบ พอดีพอดี ใส่บักเขือคืนบักแข้ง หอมข่าตะไคร้ บักถั่วซอย เท่า เดี๋ยวลวกนิดนึงครับ เมนู อาหารอีสานบ้านเฮา แซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ ป่นกบเรียบร้อย เท่ากับลวกแล้วพี่น้อง นะใส่เครื่องตัวนี้
มันปลาแดกนี่ต้มคือพ่อใหญ่แหวงกับกับเขาทาอยู่ อันดาก็ต้มเป็น
โอ้ยังคุยเลย
หึ ต้มเป็นมันเหลาข่อยเนาะ ซื้อเครื่องมาที่ละแม่หนูสิต้มให้
พริกผงน้อยนึง ใส่หลายเผ็ด ปลาเติมน้อยนึง ข้าวคั่ว ผงนัวพี่น้องใส่หลายแซ่บหลาย เออ สีสันเป็นแซ่บแล้ว หอมขัวห่วยๆพี่น้องเลย สุดยอด อาหารแรงพี่น้อง ลาบเทา ของแซ่บอีสาน มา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 